นี่เรียบร้อยนะครับสุดยอดไปเลยได้รับตัวละครฮายาโตะฟรีๆถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับกดสวมใส่ไปได้เลย โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับในส่วนตัวละครฮายาโตะฟรีๆนั่นเองนะครับจะเป็นเซิร์ฟไหนรับยังไงเป็นกิจกรรมอะไรก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับห้ามรีห้ามกอแม้แต่วิดีโอเลยนะครับผมมาโอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนเลยนะครับก็จะมีในส่วนร้านค้าลดราคานั่นเองนะครับนี่เลยนะครับใครได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับกิจกรรมนี้มาเจ็ดวันเท่านั้นนะครับกิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายๆครับผมเราก็สุ่มนะครับผมอ่าสุ่มเอาเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะครับเปอร์เซ็นต์ส่วนลดเนี่ยนะครับแล้วก็พอได้เปอร์เซ็นต์แล้วกดเข้ามาที่ร้านค้ามันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกสองชุดนะครับก็จะเป็นชุด โอ วี พี นะครับเป็นชุดนี้นะแล้วก็มีชุดอ่าเซตบุรุษปริศนานั่นเองนะครับก็จะเป็นเซตนี้นี่นะครับมีสองเซตด้วยกันนะครับผมอันนี้เป็นชุดเก่านะครับผมส่วนชุด โอ วี พี ผู้ชายเนี่ยก็คือเป็นชุดใหม่นั่นเองนะครับอันนี้พี่กดสลับแล้วนะก่อนสลับก็คือต้องเสียสิบเพชรนั่นเองนะครับเวลาสลับนะส่วนข้างล่างก็จะเป็นของให้ซื้อนะครับในส่วนลดราคานะครับนี่เพชรแนะนำนะครับให้ซื้อเป็นตั๋วนะครับแล้วก็บัตรสร้างห้องไว้นะครับแล้วก็อีกหน้านึงนะครับก็จะเป็นตั๋วเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมมีตั๋วเหมือนกันเลยนะครับก็คือสรุปได้ว่าเราซื้อในราคาส่วนลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้สองหน้าเลยนะครับคือได้ทั้งหมด ยี่สิบใบนะครับยี่สิบใบนะครับในราคาส่วนลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับใครได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับแล้วก็พอเราซื้อเนี่ย ยอดครบห้าร้อยเพชรนะครับในการซื้อของลดราคาทั้งหมดทั้งร้านเนี่ยเราจะสามารถนะครับซื้อชุดเนี่ยนะครับ โอ วี พี ในราคาห้าร้อยยี่สิบสี่เพชรได้นะครับจากราคาปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนั่นเองนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็คือถ้าใครได้ส่วนลดเยอะเท่าไหร่ก็คือเพชรรวมที่จะซื้อชุด โอ วี พี ชายเนี่ยหรือว่าชุดเซตบุรุษบุรุษตัวเนี้ยนะครับบุรุษปริศนาเนี่ยก็คือจะได้ในส่วนลดน้อยมากๆถ้าเราได้เปอร์เซ็นต์ เยอะๆนั่นเองนะครับเช่นแปดสิบนะครับแปดสิบห้าอะไรประมาณนี้ได้โคตรเยอะเลยนะครับในสำหรับส่วนลดนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับกิจกรรมน้ำรัดคลายความมืดหรือราคาลดราคานั่นเองนะครับก็เรียกได้หลายชื่อเลยทีเดียวนะครับทีนี้สำหรับกิจกรรมนะครับผึกชิตตันนะครับตอนนี้สามารถเก็บได้แล้วนะครับผมเก็บได้ปกติเลยนะครับเก็บได้แต่ทั้งคืนที่ผ่านมาแล้วพี่ก็รีวิวทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube นะครับรีวิวทุกช่องทางเลยนะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจนั่นเองนะครับก็คือ กิจกรรมนี้เนี่ยจะมีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนพรุ่งนี้นั่นเองนะครับจะหมดเที่ยงคืนนะครับตามเวลาที่กิจกรรมเปิดนั่นแหละนะครับเปิดตอนไหนก็คือปิดตอนนั้นนะครับตามวันที่เลยปิดวันที่ ยี่สิบสี่ เวลาเที่ยงคืนนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเก็บกันด้วยนะครับวิธีเก็บก็คือเล่นโหมดไหนก็ได้นะครับยกเว้นโหมดสร้างห้องนะครับทีเนี้ยพอเราเล่นเสร็จนะครับมันก็จะ drop หลังจากจบเกมให้เรานะครับผมก็คืออยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับบางคนก็ได้ห้าบางคนก็ได้เก้าบางคนก็ได้เป็นสิบ ยี่สิบก็มีนะครับพี่เห็นในคอมเมนต์ใน TikTok นะครับผมแล้วก็ประมาณนี้พอเราได้เศษผลึกคริสตัลมาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้แลกไอเทม นะครับแล้วก็เศษผลึกคริสตัลตรงนี้เห็นปะนะครับสมมุติตอนเนี้ยไม่ใช่สมมุติเดียวนะครับตอนนี้พี่มีอยู่หนึ่งร้อยสิบหกชิ้นนะครับสำหรับเศษผลึกคริสตัลนะแล้วก็ถ้าเรามีหนึ่งร้อยขึ้นไปเนี่ยเราสามารถเอาไม้แลกผลึกก้อนใหญ่ได้แบบนี้เลยนะครับอ่าเห็นไหมหนึ่งร้อยเศษจะได้อ่าผลึกคริสตัลหนึ่งก้อนนั่นเองนะครับทีเนี้ย เราก็เอาก้อนตัวเนี้ยก้อนผลึกคริสตัลตัวเนี้ยมาแลกในส่วนผลึกคริสตัลตัวนี้กดเข้าไปแล้วก็มันจะมีชุดให้แลกเห็นไหมแลกฟรีๆเลยนะครับนี่อันนี้เป็นชุดใหม่นะนี่ อ่าชุดใหม่เพิ่งเอาเข้ามาช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาเลยนะครับวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนี่เลยนะครับเจมเอามาเอาเข้ามาใหม่สามชุดนะครับก็จะมีชุดนี้ชุดแรกนี่เป็นไง อ่าแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดผู้ชาย นี่ลายเดียวกันเลย นะครับแล้วก็มีชุดหนึ่งเป็นชุดนี่ชุดผู้หญิงนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ขอแลกเป็นชุดผู้ชายก่อนนะพี่เอาชุดผู้หญิงไปละพี่มีตอนนี้มีอยู่สองก้อนนะไปแลกไปนะครับอ่าเรียบร้อย สุดยอดไปเลยครับผมนี่แลกไว้เถอะนะครับสำหรับชุดฟรีนะครับผมอ่า ตอนนี้พี่น่าจะอุ้ยใกล้ครบละชุดอื่นก็ยังไม่แลกเลยนะครับนี่เอาชุดที่ชอบก่อนนะครับอ่าชุดต่อไปน่าจะเป็นชุดนี้แหละ นะครับสะสมไว้นะครับประมาณนี้ส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่ อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมนี่เลยนะครับอ่าโอเคแล้วก็มีกิจกรรมดาบคาตานะนะครับผมเติมครบสี่เก้าเก้านะครับผมพบขับอ่าคาตานะนั่นเองนะครับถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมห้าวันเท่านั้นนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมนี่นี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูใกล้ๆแล้วกันเพราะว่าพี่มีแล้วนะครับพี่รีวิวไปหลายวันแล้วแหละนะครับเจมส์ส่งให้รีวิวนั่นเองนะก็จะเป็นดาบคาตานะตัวนี้เลยนะครับนี่ดูใกล้เอฟเฟกต์โอ้โหได้อยู่นะ นี่เอฟเฟกต์เป็นเหมือนสายฟ้าสีดำนะครับแล้วก็มีเส้นสีฟ้าๆข้างนอกนะครับนี่ แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ เอ เอ นั่นเองนะเป็น เอ่อยังไงอะโลโก้ของกิจกรรมมวยปล้ำนั่นเองนะครับที่จะมาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับที่จะ collab กันนะนะครับไม่รู้ว่าจะมารูปแบบไหนเดี๋ยวต้องรอเจมรีวิวอีกรอบนึงนะครับส่วนคลิปนี้พี่ก็รีวิวประมาณนี้เลยสำหรับของที่มาใหม่ก็มีชุดมี ice wall มีท่าเปิดตัวมีอ่า skin คาตานะนะครับแล้วก็มีชุดนะครับ โอ วี พี สำหรับร้านค้าแห่งความมืดเมื่อกี้เลยนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับ กิจกรรมรับตัวละครฮายาโตะฟรีๆนะครับผมอยู่ในส่วนเซิร์ฟไหนนะพี่พาไปดูเลยนะครับก็จะอยู่ในส่วนเซิร์ฟอินเดียนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมฮายาโตะนั่นเองนะครับโลโก้นี้ก็คือ ในเซิร์ฟไทยก็มีนะครับผมนี่นะครับในเซิร์ฟไทยก็จะเป็นแบบนี้นี่จุดเริ่มต้นนะครับผมที่ไม่สิ้นสุดนะครับร่วมเดินทางไปกับฮายาโตะนะครับผ่านโลกของ Free Fire ในภาพยนตร์เรื่อง How to Star A ไฟ นั่นเองพร้อมกันพร้อมกันนะครับยี่สิบสามเมษายนนี้นั่นเองนะครับก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับนี่เห็นปะรวมถึงแบนเนอร์หลุดออกมานะครับสำหรับหมวดซอมบี้นะครับซอมบี้บุกจะอัปเดตเข้ามาวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับรอกันได้เลยพร้อมกับ มีของฟรีมาแจกกันด้วยนะครับบอกเลยว่าสายฟรีพี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ทั้งสองช่องทางเลยพร้อมกับ stream ด้วยนะครับผมมาโอเคนะครับก็จะเป็นกิจกรรม login นะครับเห็นไหมนะครับ login and play นะครับก็คือเล่นครบห้าแมตช์นะครับจะได้ในส่วนนี้เลยนะครับเป็นชิ้นส่วนความทรงจำนะครับแล้วก็ login เข้ามาหนึ่งวันเนี่ยรับตัวละครฮายาโตะ ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยในส่วนเซิร์ฟอินโดนะครับแล้วก็จะมีนะครับสัญลักษณ์ปลุกพลังของฮายาโตะนั่นเองนะครับก็จะเป็นฮายาโตะปลุกพลังฮายาโตะร่างสองนั่นเองนะครับสำหรับชิ้นส่วนตรงนี้นะครับมากดรับไปเลยนะครับสำหรับฮายาโตะฟรีๆถาวรนะครับปั๊บนี่เรียบร้อยนะครับสุดยอดไปเลยได้รับตัวละครฮายาโตะฟรีๆถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับกดสวมใส่ไปได้เลยนะครับนี่นะครับส่วน ชิ้นส่วนสีม่วงตรงนี้นะครับก็คือเราต้องมาดูในส่วนตัวละครนะครับแล้วก็
Come meet my blade.
เข้ามาที่ตรงนี้นะครับนี่ปลุกพลังนะครับปั๊บนี่เห็นไหมมันก็จะมีภารกิจให้เล่นนั่นเองนะครับนี่เห็นปะ นี่ อ่าเห็นไหมสามารถปลดล็อกได้นะเพราะว่าเรารับมาเมื่อกี้สิบนะครับผมนี่ปั๊บปลดล็อกไปเฮ้ยมันปลดล็อกได้หมดเลยเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะอ๋อได้อันเดียวได้หน้าเดียวนะครับนี่จอมดาบนะครับก็คือปลดล็อกหน้านี้ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟในส่วนเซิร์ฟอินเดียนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลอีก
Come meet my
อีกอย่างอื่นก็มีนะครับนี่เห็นไหม skin ปืนเช่านะครับกดรับไป กดรับไปนะครับมีตั๋วด้วยนี่กดรับไปนะครับเรียบร้อยเป็นไงแล้วก็ภารกิจอื่นๆก็เยอะแยะมากมายตอนนี้น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีนึงละกันนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ลาตัวไปก่อนนะครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ